โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกวัดพระธรรมกายและสะพานข้ามแยกตลาดไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งมีกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2557 แต่จนถึงวันนี้โครงการนี้ยังคงก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ คุณผู้ชมคะบริเวณที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะคือโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกวัดพระธรรมกายถนนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งเป็นจุดที่ทางชาวบ้านได้ร้องเรียนผ่านทางรายการเข้ามานะคะว่าสะพานแห่งนี้ดำเนินการก่อสร้างล่าช้ามานานกว่า 3 ปีค่ะส่งผลให้ชาวบ้านและผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาไม่สะดวกค่ะ ถนนคลองหลวงเป็นถนนสายหลักและยังเป็นที่ตั้งของวัดพระธรรมกายและตลาดไทยแต่ละวันจะมีรถสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากแต่การก่อสร้างสะพานที่ล่าช้าส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ประสบปัญหาการจราจรที่ติดขัดเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและปัญหามลภาวะ ผู้ใช้รถใช้ถนนและชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าต้องทนกับปัญหานี้มานานโดยเฉพาะในเวลาเร่งด่วนการจราจรจะติดขัดนานนับชั่วโมง ชาวบ้านต้องการคำยืนยันจากหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสะพานแห่งนี้จะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อใด
ผมว่ามันนานแล้วนะก็น่าจะให้มันเรียบร้อยกันเร็วๆหน่อยนึงเพราะว่า ถนนเส้นนี้มันเป็นถนนสายค่อนข้างจะสายหลักสายเมนด้วยก็จะเห็นว่ามันมีทั้ง10 ล้อมีทั้งรถขนส่งนะครับแล้วมันเวลามันเกิดอุบัติเหตุทีมัน ติดแงกเลยอ่ะ
นานแล้วแล้วคราวนี้มันเลยสัญญาไปรอบนึงแล้วก็ต่อสัญญาใหม่แต่ก็ยังไม่เสร็จสักที แล้วก็เวลากลับรถก็ยากมากถ้าเขาปิดตรงนี้ผมต้องไปกลับรถถึงคลองสอง
กระทบมากเลยครับผู้โดยสารบ่นทุกคนแหละครับผมอยากให้ทางเจ้าของโครงการหรือผู้รับผิดชอบ ช่วยเร่งหน่อยนะครับช่วยดำเนินการหรือเจ้าหน้าที่ทางรัฐอ่ะ ช่วยจี้ผู้รับเหมาหน่อยได้ไหม คือให้เร็วให้เสร็จเร็วที่สุดอ่ะ
ทีมข่าวทุกชาวบ้านได้ติดต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อหาคำตอบของปัญหานี้และได้รับคำชี้แจงจากนายพัฒนพงษ์ทองสุขวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษผู้ควบคุมงานก่อสร้างสะพานโครงการนี้ว่า สาเหตุที่การก่อสร้างล่าช้าเพราะติดปัญหาเรื่องการรื้อย้ายสาธารณูปโภคและการปฏิบัติงานในชั่วโมงเร่งด่วนจึงทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติงานได้เต็มเวลา ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพนิชาเรืองเกตทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน